ก็การที่ภูมิใจไทยมันเสนอว่าต้องทำประชามติเพราะอะไรเพราะมันประชดมึงไง ประชดว่าเอะอะก็อ้างประชาชนเอะอะก็อ้างประชาชนภูมิใจไทยก็เลยกลัวส้นตีนก็เลยบอกว่างั้นกูให้ประชาชนตัดสินใจแม่งให้หมดเลย ก็ผมบอกแล้วว่าหนูเนี่ยไม่ธรรมดา นะครับไม่ใช่ฝีมือนะหมายถึงว่าเรื่องความกวนโอ้ยไม่ธรรมดาหนูก็เล่นกับพวกมึงไปมึงเอาหนูขึ้นมานะมึงก็ถ้าหนูสวนกลับไปว่าเอา นะก็มึงบอกเองไม่ใช่เหรอเอะอะก็ประชาชนเอะอะก็ประชาชนแล้วกูถามประชาชนกูผิดตรงไหนด้อมกีบนะครับมึงต้องแยกให้ออกนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคืออะไร นะครับมึงก็ไม่ต่างอะไรอย่างที่บอกกันนะครับขบวนการที่มันเกิดขึ้น นะครับทหารเขาก็รู้ นะครับแร่ นะฮะสายแร่ทุนต่างๆที่เกิดขึ้นมันมาจากไหน นะครับสุดท้ายแล้วคืออะไรเขาก็ไม่ได้ไปขัดขวางอะไร นะเขาแค่นะครับเอาก้านมะยมไปวางขวางทางเดินแล้วให้มึงสะดุดล้มแล้วมึงก็สะดุดล้มจนมึงแผลเวอะชิบหายนะฮะต่างชาติเขาก็รู้สึกว่าเขาเปลืองเงินในการสนับสนุนมึงต่อไปมึงก็เลยต้องมาขอรับบริจาคเพราะเขาก็ไม่อยากลงทุนกับคนโง่ๆ พี่ธรบอกว่าผมขาดทุนหลายปีแล้วครับนั่นแหละพี่มันอาจจะเป็นเพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบพี่เขาที นะไอ้ที่พี่เจ๊งไอ้ที่พี่ไปโดนลงทุนเนี่ยนะครับมันความผิดหนึ่งหนึ่งสองรัฐธรรมนูญปีหกสิบพี่ไม่ผิดครับ นะฮะเพราะว่าก่อนที่จะพี่จะโทษตัวเองอ่ะพี่ธรพี่ก่อนที่พี่จะโทษตัวเองอ่ะพี่ต้องลองโทษคนอื่นดูก่อนนะ ไม่ต้องลองโทษคนอื่นดูก่อนเพราะว่าสังคมเนี่ยนะฮะเออมันจะได้ผิดบ้างนะครับพี่จะไปผิดอย่างเดียวคนอื่นจะไม่มีโอกาสผิดมันจะไม่ดีเอา นะฮะ แล้วมันก็มีหน้ามาถามนะครับผมนะว่ามีสภาไว้ทำไมเออนะฮะแล้วมีสภาแล้วทำไมมึงไม่เข้าประชุมเลยควาย มีสภาไว้ทำไม นะครับถ้าต้องทำประชามติทุกเรื่องแล้วมึงจะบ่นทำไมว่าประชาชนมีอำนาจเป็นเจ้าของประเทศ เขาเนี่ยไม่ได้จะทำประชามติกับประชาชนทุกเรื่องหรอกครับ แต่เขาเนี่ยขุดหลุมล่อ นะฮะเพื่อให้มึงเนี่ยงับ แล้วมึงก็งับ งับอะไรอ่ะไม่เห็นเข้าใจเลย ก็การที่ภูมิใจไทยมันเสนอว่าต้องทำประชามติเพราะอะไรเพราะมันประชดมึงไง ประชดว่าเอะอะก็อ้างประชาชนเอะอะก็อ้างประชาชนภูมิใจไทยก็เลยกลัวส้นตีนก็เลยบอกว่างั้นกูให้ประชาชนตัดสินใจแม่งให้หมดเลย พอให้ประชาชนตัดสินใจแม่งให้หมดเลยมึงก็มาบอกว่ามีสภาไว้ทำไมต้องทำประชามติทุกเรื่องอ้าวไอเวร พี่พี่เข้าใจเห็นความกวนตีนของภูมิใจไทยไหม ก็ผมบอกแล้วว่าหนูเนี่ยไม่ธรรมดา นะครับไม่ใช่ฝีมือนะหมายถึงว่าเรื่องความกวนโอ้ยไม่ธรรมดา ก็มึงบอกว่าอ้างประชาชนประชาชนเป็นเจ้าของประเทศอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอะไรกับประชาชนประชาชนอยากให้ทำอย่างนี้ประชาชนอยากจะให้ทำงั้นกูก็เลยไม่มีอะไรมากกูก็โยนถามประชาชนแม่งให้หมดอ่ะนะฮะเออ นะครับเดี๋ยวมีอะไรไอ้หนูมันก็ถามประชาชนหมดอ่ะนะฮะอ่าเออไม่ทราบว่าประชาชนจะให้ผมเออเกิด เออทำทำคนละครึ่งกี่บาทดีหรือจะให้ผมอ่าช่วยแม่งก็คงถามหมดอ่ะ พอดีว่าผมจะสร้างถนนเพิ่มอ่าไม่ทราบว่าทำประชามติก่อนว่าจะสร้างถนนเพิ่มประชาชนสนใจอยากให้เพิ่มสักกี่กิโล ตายทีนี้มึงเข้าใจหรือยังว่าทำไมถึงไม่ต้องถามประชาชนทุกเรื่องมึงเข้าใจหรือยัง นะฮะทิม นะครับพอมึงงับอย่างนี้ปุ๊บสุดท้ายมึงตายเลยประชาชนก็จะมองว่าเอา มึงก็ไม่ได้เห็นกูสำคัญนี่หว่าแล้วมึงบอกว่าอะไรทำไมต้องถามประชาชนทุกเรื่อง นะฮะเออก็มึงเลือกกูไปกูก็เป็นตัวแทนมึงมีอะไรกูก็ถามมึงผิดตรงไหนอะนะครับมึงไม่ได้เข้าใจนะฮะเออโอ้ยหนูมามัวทำอย่างนี้เอาเวลาไปบริหารอยู่มึงคิดว่าทีมหนูก็ไม่มีบริหารหรอครับ นะฮะเออบางคนมึงดูทำดิทำวันๆมึงทำหาอะไรบ้างอ่ะมันบริหารไหมอเมริกาก็เหมือนกัน เขามีสิ่งที่เหนือกว่าการเมืองในการบริหารประเทศ นะฮะเขามีสภาคองเกรสเขามีทุนต่างๆที่เกิดขึ้นที่จะ support Democrat Republican เพราะนั้นเขาเลือกทรัมป์ขึ้นมาอะไรเพราะทรัมป์มันบ้าบิน นะกล้าพูด นะฮะหน้าด้าน นะครับหน้าทนนะฮะเออนะครับมันถึงบอกว่าถ้ากูไม่ได้รางวัลโนเบลก็แสดงว่าไม่ให้เกียรติสหรัฐนี่มันบ้า นะครับมันเอามาปั่นป่วนมันเอามาเรียกเอาเรียกว่ามันเอามาเบนเบี่ยงเบนความสนใจในสิ่งที่เป็น point หลักของอเมริกาที่มันพยายามทำในสิ่งสิ่งหนึ่งหรือเปล่าก็เหมือนกัน นะฮะหนูก็เล่นกับพวกมึงไปมึงเอาหนูขึ้นมานะฮะมึงก็ถ้าหนูสวนกลับไปว่าเอา นะก็มึงบอกเองไม่ใช่เหรอเอะอะก็ประชาชนเอะอะก็ประชาชนแล้วกูถามประชาชนกูผิดตรงไหนอะคำถามคือนะเออนะก็มึงบอกเองว่าประชาชนเป็นใหญ่ไม่ใช่เหรอ นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าแม่งขุดหลุมล่อ แต่ส้มมันมองไม่ออกเพราะมันอ่อนหัด นะครับเบรกขอหน้ายิ้มหน่อยครับผมโอเคได้ครับนะฮะเออ นะฮะมันอ่อนหัดพี่นะครับมันไม่ได้เจนการมงการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะ แล้วเป็นมุกที่แล้วเป็นมุกโอ้โหผมเชื่อว่าทุกอย่างมันไม่ได้ถามประชาชนทั้งหมดหรอกนะครับแต่บางอย่างมันกวนตีนบางอย่างมันต้องการยื้อ นะฮะอย่างเรื่อง เอ็ม โอ ยู ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องการยื้อ อย่างที่ผมบอกไปว่า เอ็ม โอ ยู ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่ามันยังมีประโยชน์อยู่เนี่ยเดี๋ยวจะพูดเป็นรอบที่ร้อย ทีนี้ทอนกับเท้งก็เร่งเครื่องขึ้นมาแล้วนะฮะเออนะครับเอ้ยไม่ใช่ทอนกับทิมก็เร่งเครื่องขึ้นมาแล้วเหลือเท้ง นะฮะเท้งก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากผลงานคือการจ้องตานะฮะเท้งไม่มีอะไรเลยเท้งก็เลยทำไงทำไงนะฮะไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็เลยบอกว่าประกาศชัดเจนว่าพรรคประชาชนของเราตั้งเป้าไว้ยี่สิบล้านเสียง ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว คุณงามความดีกูก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ววิสัยทัศน์กูก็ไม่มีแล้ว นะกูเพียงพล้ำนะครับโหวตหนูไปแล้วนะครับกูไม่มีอะไรให้โชว์แล้วกูก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะกูก็เลยขู่ไปเลยว่าตั้งเป้าจะได้ยี่สิบล้านเสียง คือมึงควรต้องคิดแล้ว ตั้งแต่มึงทำหนังออกมาเรื่องนั้นแล้ว อำนาจหนองคายอุบลอะไรของมึงอะนะฮะ มึงควรจะต้องคิดตั้งแต่มึงทำหนังออกมาแล้วว่าสิบสี่ล้านเสียงมึงอะยังดูไม่ถึงหนึ่งแสนเสียงเลย มึงควรจะต้องคิดต่อว่าแล้วต่อมาเนี่ยมึงแพ้การเลือกตั้งอบจตั้งกี่เขต แล้วมึงก็ต้องคิดต่อมาว่าไอตอนเพื่อไทยตกต่ำที่สุดตอนมีคลิปเสียงหลุดจนหยุดถูก นะฮะถูกดีดออกจากตำแหน่งนายกเนี่ยนะครับตอนนั้นที่ไปเลือกตั้งซ่อมเนี่ยมึงยังแพ้เพื่อไทยในยามที่เพื่อไทยแม่งเพียงพล้ำแสดงว่ามึงต้อง อนาถมาก อนาถมากนะครับถ้ามึงแพ้ขนาดนั้นนะครับผมนะฮะ กลับกลายเป็นว่าภูมิใจไทยกลับชนะขึ้นมาเฉยเลยอ้าวนะครับนี่แหละฮะ กระบวนการที่เกิดขึ้น นะฮะที่ลากกันมานะครับที่พี่ได้เห็นตั้งแต่ ลุงตู่หมดอำนาจไป นะฮะแล้วก็ ความชิบหายก็เริ่มไล่ๆขึ้นมาเพราะผมบอกแล้วว่ายุคลุงเนี่ยนะฮะลุงข้างบ้านผมนะฮะไม่เกี่ยวกับลุงตู่นะฮะ ยุคลุงข้างบ้านผมเนี่ย นะครับเขามาจากรัฐประหาร เขามาจากเผด็จการ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับเขาเลยต้องใช้วิธีที่อลุ่มอล่วย นะฮะเบาที่สุดไม่พยายามไปอะไรที่มันรุนลงรุนแรงใครจะด่าอะไรก็ปล่อยไปไม่ทำอะไรทั้งนั้น นะฮะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณผลักทหารไปอยู่ที่มืดเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะนั่นแหละครับนะครับผมถึงบอกรัฐธรรมนูญทำงานทันที